ผมคักครับลูกสาว
สวยไหมพี่สวยไหม
สวยจริงๆครับ
ใครเลือกให้
ชุดนี้เหมาะมาก
พี่เกมมาเลือกให้ พี่เกมที่แต่งหน้าหรือเปล่า
บอนี่แหละกำลังตามกันเพราะนุ่นหมายถึงว่าตั้งแต่ก่อน
เพจบ่
เออเดี๋ยวไอ้นี่เพจพ่อเอกฮัลโหล
ดึงเขาแล้ว
ดึงไปของตัวพ่อเอก
ดึงแล้วดึงแล้ว
พ่อเอกเนี่ย
บอกพ่อเอกต้องให้เราตั้งเป็นตั้งตั้งบาบูไทยเป็นแอดมิน
เดี๋ยวนี้เนาะ
เบอร์
เชียร์นนท์เชียร์นนท์ ไอ้อาจารย์น้ำนวยมอง
แม่
รหัส
ให้แล้ว
ผมมาสิบอกว่าก็คือว่าเห็นเราบอกอาจารย์น้ำนวยหรอกขอในกลุ่มลำเพลิน Official เลย
บอกว่าได้เราเป็นแอดมินทุกอันเราดึง
ก็นั่นแล้วแม่นก็บอกให้บอสบอกแม่นก็คือปลดเขาเลยนะ ป้า ป้า นี่ตะมุโจผู้งามครับ น้องแล้วก็ ไหว้คายอ่อนครับ สิบเจ็ดกรกฎาคมพี่น้องครับคายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ สิบเจ็ดเนาะเชียร์นนท์เนาะ
สิบเจ็ดครับ
โอเค
สิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกแปดแปดหก
โอ้โห
ร้อยร้อย
โอ้ย ส่งกำลังใจมากครับพี่น้องครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ใช่หรอไม่ยางไม่ใช่เราไป จะบอกให้เราใส่บอกให้เราบอกอาจารย์น้ำด้วยขอโทษนะครับป๋า
ปอมแปมมองข้างเหมือนผู้ชายมากเลย งงมาก หยอกหยอกสวยสวยคุณหยิกเมื่อกี้ อันหมอนอิงเป็นคนหยิกฉันฉันเลยตกใจ
ยังไม่ได้ทำอะไร
เอายังเหรอ
ไอ้มันดีตั้งแต่เจ้านั่นละปล่อยซัวสั่งสั่ง
สวยมาก
ตั้งแต่เจ้าเนาะ
โอ้ยเดี๋ยว
แต่เจ้ากับเงื่อนเจ้า
เดี๋ยวจะ
แต่ขึ้นมาแต่ละรอบนะ
นี่ ยอด มือเลี้ยง มือเลี้ยงพ่อขออย่างไรมันเกิดยิงพ่อขอลองพลิก
เดี๋ยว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  ว่าจะร้องเพลงนะ
เออต้องจังซี่มันค่อยเมียนมันต้องจังซี่
แต่ว่าพ่อนนท์ต้องร้องทีหลังเพื่อนนะคะ
ตอนไหนก็ได้
เมื่อวานที่ฝนตกไปแล้วเนี่ย ร้องเพลง
สุดยอดเลยครับ สวยสง่าออร่า สิบเก้าปีเต็มบริบูรณ์ นะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เออ
เอาพ่อเอกได้พี่หมอน
โอเค โอเค
โอ้ย คายอ้อวันนี้อุ๋งอิ๋งนอนพัก บรรยากาศหลังจากอุ๋งอิ๋งเข้าไปพักนะครับ
พ่อหาใส่แล้ว โอเคครับพ่อมาเลยเด้อครับ แม่หอศิลป์นี่แหละนะหอศิลป์นี่แหละ พี่ตุ๊กตามพี่ตุ๊กเช็คหน่อยตามหน่อยนะหมอลำหมอลำใครยังไม่มาน่ะ แม่นกน้อยนั่งนี่นะกับ
ก็เห็นเราเห็น เป็นสาวอะไร เมียน เมียนเมียน เนี่ยนี่แหละถ้าเวลาเป็นการเป็นงานบอกใจเลย ที่ฟังเลย
คนหยุดปักเลย
เป็นนักร้องที่ดี
ทุกคนแบบ วี ไอ พี มากได้มาถ่ายอีก แอบถ่าย
ไหว้ครูพ่อครูแม่ครูนะครับ
มาทำข่าวคุณย่าสุภาพ คุณย่ายังจำได้คุณย่า
ไหว้พ่อครูเมืองเลยนะครับ
นอบน้อมมาก
นี่นะครับเด็กกตัญญู เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปหน้านะครับปังปังเฮงเฮง สวยปังมาก
โอมคือกันละโอมพุทโธอ้อโอมธรรมอ้อโอมสังฆอ้อ อ้อหะอ้ออ้อน้อยอ้อใหญ่อ้อดวงดอกเท่าสามสิบพยาอ้อมาช่วยพูดช่วยจานะมะพัทธโมกรุณาพุทธาคาตายินดีนะเอ็นดูนะเอ็นดูนะเอ็นดูนะจงบังเกิดนะจงบังเกิดโอมระโชมหาราชังโอมระนังมหารติหิงคระจันทระอุปปะเขยยุงโสสหับจิตจับจิตจับจิตจับมานิมามามานะมามามานะมามาอ้าว นี่ล่ะค่ายอ่อนที่อาจารย์สุชัยเอาให้ จัดไปเป็นอุ๋งอิ๋งจัดไปเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงรักษาความดีเอาไว้
ครับน่ารักน่ารัก
ความดีที่ผู้เอาให้ใหญ่มันหลุดหายไปใส่เก็บเอาไว้มันสิต่อยอดต่ออายุต่อดวงชะตาตัวเองตลอดไป
อีหลายืนตรงนี้ได้ลูกเด้อ ยืนหนึ่งเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง
นี่แหละ คำว่า อืมคำว่ามานะมามา
นั่งตรงนี้
วันเกิดเพิ่นมื้อนี้ก็ขอให้มีความสุข
วันเกิดเพิ่น Happy Birthday ย่า Happy Birthday to you ให้หลานสมหวังทุกสิ่งอย่าง ไม่ต้องไป คือเก่า เอฟ ซี หลายๆเด้อเงินร้อยล้านพันล้านให้มาตุ่มมาโฮมอยู่กับอีหลา
อืม
สวยสวยวันนี้สวยสวย แต่ว่าแต่ว่าคันมันหล่นจะเอามาทั้งยา
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอไปถ่ายจ้ะ
ลูกไป
ไม่เห็น ไม่เห็น
เขาอยู่ห้องไหนอ่ะ
ครับขอจบแค่นี้ สวัสดีครับ